ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ Best of the Best นั่นเองค่ะ รายการที่มุ่งเน้นนำเสนอเรื่องราวบุคคล สถานที่เหตุการณ์ และทุกๆอย่างที่เป็นที่สุดแห่งที่สุดนั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะว่าในวันนี้เราก็ยังมีแขกรับเชิญที่เป็นที่สุดแห่งที่สุดอีกหนึ่งท่านค่ะ มาร่วมรายการของเรา คุณผู้ชมเคยมีความรู้สึกสงสัยกับอะไรบางสิ่งบางอย่างไหมคะ บางคำถามที่สังคมถามมาอยู่ตลอดและยังหาคำตอบไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามนั้นเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับภูมิลำเนาของเรา อาจจะไม่ใช่ภูมิลำเนาโดยตรง อาจจะเป็นอ้อมๆ แต่เราเองเมื่อเราได้ยินคำถามนั้น ตัวเราเองก็มีคำถามนั้นเหมือนกับคนทั้งหลายทั้งแหล่ที่เราได้ยิน ไม่มีคำตอบสำหรับคำถาม แต่คนคนนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะบุคคลที่เป็น best of the best ของเราในวันนี้ เป็นคนคนนั้นค่ะที่ประสบเหตุการณ์ต่างๆ อย่างที่นันได้พูดมา แต่ไม่ปล่อยผ่านค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาหาคำตอบให้กับคำถาม รวบรวมจนได้คำตอบมากมายที่พร้อมจะตอบให้กับคนทั้งประเทศและทั่วโลกได้ฟัง แต่ไม่มีโอกาสจะได้ตอบคำถามเหล่านั้น จนวันหนึ่งค่ะ เขาไม่ยอมจะหยุดนิ่ง ผลักดันคำตอบเหล่านี้ ตอบคำถามให้กับสังคมและยังไม่พอค่ะ ผลักดันให้ภูมิลำเนาที่เขาศรัทธา เขาเชื่อมั่นได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ไม่ใช่แค่เป็นที่รู้จักเท่านั้นทำทุกวิถีทางค่ะ เพื่อจะตอบแทนสังคม ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และตอบแทนบุญคุณภูมิลำเนาที่เขาได้รู้จักและศรัทธาผืนนั้นนั่นเอง ขอต้อนรับแขกรับเชิญผู้ชายคนนี้ที่เป็นต้องบอกว่าเป็นความเป็นศิลปินเต็มตัวค่ะ และก็รักที่จะทำงานศิลปะเพื่อประชาชน เพื่อส่วนรวมด้วย ขอต้อนรับแขกรับเชิญ Best of the Best ของเราในวันนี้ คุณวิทยาสีม่วงหรือว่าคุณเก่งนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คุณเก่ง
ครับ
ถ้าบอกชื่อคุณวิทยาหลายๆคนอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ครับ
แต่ถ้าใครเคยอ่านหนังสืองานเขียนของคุณวิทยานะคะ น่าจะคุ้นชื่อในนามปากกาของวิทยาชี
ครับ
หรือปีนเกลียว
ครับเป็น
เป่งแปะ อ่า
<laughs> เป็น
และที่สำคัญเลย
อัลฟาโฟ
บล็อก ALPHA FO เป็นบล็อกที่ได้รางวัล
ครับอ่า
ในเว็บไซต์ของพันทิป
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับเมื่อ ในเรื่องของการศึกษานะฮะ
ในเรื่องของการศึกษา
ตอนนั้นก็จะเป็นการประกวดบล็อกครั้งแรกของเมืองไทยในปี สองพัน
ค่ะ
สองพันสิบ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ครั้งแรกก็จะมีในเรื่องของเอ็กทีน มีในเรื่องของเอ่อของบล็อกของเนชั่น แล้วก็บล็อกของพันทิปเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ผมเองก็ได้มีโอกาสได้ได้ส่งบล็อกแล้วก็เพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยครับที่ว่าตามงานตามผลงานอยู่ก็ชอบกันก็ช่วยกันโหวตเข้ามาก็ได้เป็นอันดับเขาเรียกว่าอะไรถ้าสำหรับผมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ผมเรียกว่าอันดับสามแต่เขาบอกว่ารองรองชนะเลิศอันดับสองเพราะว่ามันมีเรื่องในการผลโหวตอะไรมาด้วยแล้วก็จากเป็นแสนแสนบล็อกอะครับ
อ่า ด้วย อืม
แล้วก็เขาก็มาตัดสินอีกอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ
ก็เรียกก็เรียกว่าไม่ธรรมดากว่าจะไปถึงจุดนั้นได้คุณผู้ชมก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ
ก็ ฮะ
บล็อกนี้เชื่อว่าตอนนี้มีผู้เข้าไปเยี่ยมชมเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
เป็นบล็อกที่ตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรอะคะ
ก็ในตอนแรกนะครับก็คือคิดคิดไว้ว่าเอ่อมีหลายๆคนเข้ามาถามผมว่าพี่เก่ง
ค่ะ
เอ่อเนี่ยอยากจะวาดรูปอ่ะมีอยากจะมีพื้นฐานอ่ะอยากจะทำเป็นเนี่ยทำยังไง
อืม
อ่าผม
อย่างคนคนวาดไม่เป็นก็คือไม่เป็นเลยอย่างน้องนันเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ ฮะผมก็จะตอบซ้ำๆซ้ำๆอ่ะเอางี้ดีกว่าผมเขียนบล็อกไว้
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ อ๋อ
<laughs> ถ้าเกิดมาถามผมเยอะๆเข้าผมก็บอกลองอ่านตรงนี้ดูสิ
โอเค ค่ะ
อ่าก็คือให้ให้ตรงนี้จริงๆแล้วผมอยากให้ทุกคนได้ได้รู้จักกับงานศิลปะเพราะว่าผมเชื่อว่า
ค่ะ
งานศิลปะเนี่ย
ค่ะ
มันทำให้เราเห็นตัวตนข้างในของเรา
ค่ะ
เหมือนกับการมองภาพมองภาพเขียนหรือมองอะไรอย่างเงี้ยครับเรามองภาพเขียนด้วยสายตามามาในประเภทหนึ่งก็คือมองภาพเหมือนจริงภาพ
ค่ะ
realistic แต่ในถ้าเกิดใช้ใจมองจริงๆแล้วมันก็จะมีภาพอีกอีกอย่างหนึ่งไม่ว่าจะเป็นภาพ
อืม
Impressionist หรือว่างาน abstract ที่มองปุ๊บบางคนบอกไว้ว่า
ค่ะ ดูไม่รู้เรื่อง
ถ้า ถ้าจะดูปุ๊บก็หลับตาดิหลับตาดูแล้วคุณจะเห็น
แล้วจะดูทำไม
คุณมองภาพตรงนั้นแล้วหลับตาแล้วลองจินตนาการดูตรงนั้นเป็นวิธีการที่จะคุณจะเข้าถึงตัวตนข้างในของคุณ
อ๋อ อ๋อ
ภาพ realistic คือภาพเหมือนจริงหลายๆอย่างเนี่ยคุณมองมองอ๋อเหมือนเหมือนตรงนี้เหมือนเหมือนมาก
ค่ะ คือ เขาบังคับให้เราคิด
ใช่
แบบนั้นอยู่แล้ว สื่อสารออกมาตามนั้น
ใช่
ก็คิดตามนั้น
ฮะ
ค่ะ
ฮะให้ให้อยู่กับตัวเอง
ค่ะ
ให้อยู่กับตัวตน
ค่ะอืม
ฮะ ฮะ
เป็นวิธีทั้งการสอนให้วาด
ครับ
และสอนให้ดูศิลปะให้เป็น
ครับ
ตรงนี้นานเข้าใจมากๆ เพื่อจะได้เคล็ดลับวิธีการชมภาพดูภาพแนวนี้
ครับ ฮะ
abstract อะไรแบบนี้นะคะนั่นก็คือเราใช้ความเป็นตัวตนของเรานั่นแหละ
ครับ ครับ
มันจะตีความออกมาเอง
ใช่
โอ้โห นี่เป็นศิลปะที่ล้ำลึกมาก
เพราะว่าบางบางรูปอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
รูป abstract มาคนมองไม่เหมือนกัน
อือ
เพราะว่ามันต่างพื้นฐาน
ใช่ค่ะ
บางทีเราเจออะไรหลายๆอย่างเข้ามาปุ๊บ พื้นฐานที่ต่างกันเนี่ยทำให้มองภาพภาพเดียวกันเนี่ยอีกคนอาจจะคิดด้านลบอีกคนอาจจะคิดด้านบวก
อ่าทุกคิดได้บวก เหมือนกับสังคมปัจจุบันนี้
ใช่ใช่
เรื่องเดียวกัน
ใช่
คิดกันได้หลายมุมมากเลย
ใช่หลายมุมแล้วก็แล้วก็คนที่จะคิดว่าของตัวเองนั้นน่ะถูกต้องก็จะพยายามหาหาคนเข้ามาสนับสนุน
support ตัวเองอ่าใช่ใช่ค่ะ
ความเชื่อของตัวเองว่าเอ้ย นี่แหละถูกไอ้ของฉันหมูมากกว่านะเว้ยถูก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 อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ อืม อ่าถูกต้อง
นะก็จะกลายเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมองในภาพภาพรวมจริงๆแล้วคุณมองว่าตัวตนของคุณเป็นอย่างนี้
ค่ะ
สิทธิ์ของคุณเป็นตรงนี้เขาก็มีสิทธิ์ของเขาเหมือนกันนะ
ที่เขาจะคิดแบบนั้น
ใช่เขาก็มีสิทธิ์คิดของเขาคุณก็ต้องเข้าใจตัวเขาด้วยคุณก็ต้องมองมองตัวคุณเองด้วยเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องให้เกียรติเขาให้เกียรติตัวเองแล้วถ้าเกิดทุกคนคิดอย่างเงี้ยเหมือนกันเนี่ยกฎระเบียบมันก็ไม่ต้องมีควบคุมอะไรให้มันมากมาย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ให้คุณเคารพตัวเองเคารพผู้อื่นแค่นั้นเอง
นี่เป็นความคิดของคุณเก่งที่ต้องบอกว่าเปิดกว้างมากเลยนะแต่การเปิดกว้างในที่นี้ก็คืออยู่บนพื้นฐานของการเคารพตนเองและผู้อื่น
ฮะ ครับ ครับ
แน่นอนค่ะว่ามันมีทั้งในเรื่องของความเป็นฮิริโอตปะอยู่ในนั้น อยู่ในตัว
ฮะ ฮะ
ต้องไม่ทำอะไรให้คนอื่นเดือดร้อน
ครับ
ไม่ทำอะไรให้ตัวเองเดือดร้อนด้วย
ใช่
สังคมน่าจะสงบสุขถ้าเป็นได้แบบนี้
ก็ใช่ครับแค่เคารพเคารพตัวเองเคารพผู้อื่นแค่เนี้ย
ก็ก็โอเคแล้ว
คุณไม่ต้องไปตั้งกฎร้อยแปดพันข้อเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนข้อถ้าเกิดคุณไม่เคารพตัวเองคุณไม่เคารพผู้อื่นคุณจะตั้งมาเพื่ออะไรอ่ะคุณแค่มองตัวตัวตนของตัวเอง
อ่า อืม อืม ค่ะ
คุณแค่รูปรูปหนึ่งที่คุณมองเนี้ยครับรูปรูปหนึ่งที่คุณมอง
ค่ะ
มองเข้ามา
อือฮึ
แล้วคุณแค่แค่คิดคิด
ค่ะ
แล้วมองแล้วคิดถึงคนอื่นแค่นั้นเอง
จบ
จบ
สังคมอยู่ได้คุณผู้ชม
ครับจริงๆแล้วมันเรื่องเรื่องแค่เนี้ยเรื่องง่าย
เชื่อว่าถ้าหลาย ๆ ท่านได้แวะเวียนเข้าไปติดตามบล็อกนะคะของคุณเก่งหรือว่า ALPHA FO เนี่ยนะคะ
ๆครับ
รวมถึงติดตามผลงาน ทั้งทั้งในเรื่องของศิลปะวาดภาพหรือว่าหนังสือเนี่ยน่าจะได้รับการถ่ายทอดนี่คือรูปที่งาน
ครับ ครับ
Blog Award ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อคุณเก่งคือคนเสื้อเขียว
ก็ ใช่ฮะใช่หน้าแปะๆอย่างนั้นแหละครับก็
คือเป็น artist มากเลย
วันนั้นน่ะผมไม่รู้ด้วยพอพอดีผมมาธุระที่กรุงเทพแล้วผมเช็คเมล
ค่ะ อ่าฮะ
แล้วก็เขาก็บอกว่าคุณเก่งได้รับรางวัลอ้าวเหรอผมได้รับรางวัลเหรอมาพอดีเลยแล้วผมต้องไปรับที่ไหนอ่ะแล้วผมก็บอกพี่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 ๆหลายๆคนเลยบอกโอ้เก่งไปรับรางวัลเดี๋ยวเดี๋ยวไปด้วยไปไปไปพี่เข้าไปกันปุ๊บบางคนผมไม่ได้บอกก็งอนนะบอกอ๋อมีงอนบอกทำไมมาอย่างนี้แล้วทำไมไม่บอกเอาผมเอง
อ้าว ค่ะ ค่ะ อ๋อ พี่ๆนี่คือแฟนคลับบล็อกเรา
ครับก็ตามงานแล้วก็พูดคุยกันอาจจะตามงานในเรื่องศิลปะบางคนก็ตามงานในเรื่องของงานวาดภาพอย่างเงี้ยนะครับ
ด้วย อืม ค่ะ อืม
ฮะ
นะคะ ก็เรียกได้ว่าในเรื่องของผลงานของงานศิลปะเนี่ยชัดเจนมากๆ
ครับ
นันจะขออนุญาตย้อนเรื่องกลับไปก่อนในต้นรายการที่นันได้พูดไป
ครับ ครับ
ถึงความสงสัย
ฮะ
ที่เกิดขึ้นหลายๆคนได้ยินคำถามบางคำถามที่สังคมเขาถามกันทั่ว
ครับ ครับ
แล้วไม่มีคำตอบ
ครับ
คุณเก่งเป็นคนหนึ่งที่ได้ยินคำถามเกี่ยวกับเมืองพิชัย
ครับ คือนี่เลย เขาถามผมว่า
ค่ะ
อยู่ที่ไหนอ่ะผมบอกอยู่พิชัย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 อยู่จังหวัดไหน
พิชัยคือที่ไหน
ที่ไหน
ของประเทศไทย
อ่าแล้วพิชัยพูดภาษาเหนือใช่ไหม
ค่ะ
ผมคิดนานมากไงไม่ใช่คิดนานนี่ไม่ใช่สงสัยอะไรนะผมสงสัยแค่ว่าจะตอบยังไงดีเพราะว่า
เพราะว่า
ในพิชัยเนี่ย
ค่ะ
สำเนียงเนี่ย บางเอ่ออย่างในตัวอำเภอพิชัยเองเนี่ย
ค่ะ
พูดไปทางสำเนียงทางสุโขทัย
ค่ะ
นะทางพิษณุโลก
อันนี้คือในอำเภอเมืองใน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 ตัวเมือง
ในในอำเภอพิชัย ในตัวพิชัยในตัวอำเภอ
ในตัวตัวพิชัยค่ะ
อ่ะฮะพิชัยเนี่ยเป็นเมืองเก่า
เป็นเมืองเก่าอ่าฮะ
อ่ะฮะ เสร็จปุ๊บอีกฝั่งแค่อีกฝั่งน้ำเองนะครับอีกฝั่งน้ำเองเนี่ยคือบางคนเนี่ยเขาจะพูดภาษาลาวเวียงจันทน์เลย
อ้าว เป็นลาวเวียงจันทร์ไปแล้ว
อ่าแค่ข้าม
อีกฝั่งหนึ่งสุโขทัย
อ่าสุโขทัย
อีกฝั่งหนึ่งเป็นลาวเวียงจันทร์
ลางเวียลาวเวียงจันทน์แล้วก็ในตลาดก็ชาวจีนเต็มเลย
อ๋อในตลาดเป็นภาษาจีน
อ่า ครับ
ค่ะ
อ่าก็จะมีทั้งแต้จิ๋วมีทั้งไหหลำเข้ามา
โอ้โห
เสร็จปุ๊บ
ค่ะ
เขาถามต่ออีกว่าอ่ะแล้วภาษาแล้วจังหวัดอุตรดิตถ์พูดภาษาอะไรจังหวัดอุตรดิตถ์เนี่ยพูดภาษาอะไร ผมก็บอกโอ้โหจะเอาภาษาอะไรดีอะเพราะว่าทางน้ำปาดฟากท่าเนี่ยก็จะออกไปทางลาวเหมือนกับทางลานช้าง
ค่ะ
ทางเอ่อลับแลก็จะพูดภาษาเหนือแบบทางล้านนา
ค่ะ
พอลับแลใต้มาอีกอีกอย่างหนึ่งทางทุ่งยั้งเขาก็จะพูดมาทางแบบเป็นเหมือนกับทางทางสุโขทัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เอาละ
ค่ะ คือมันหลากหลายมากเลยภาษาหลากหลายวัฒนธรรมเหลือเกิน
หลากหลายมากเลยใช่ใช่ ใช่
คุณเก่งเองก็อยู่ในพิชัยแต่ไม่รู้จะเอาคำตอบไหนมาตอบเขาดี
ใช่ ใช่
แล้ววันนั้นคุณเก่งตอบไปว่าอะไรคะ
มัน เอ่อผมตอบก็ไม่รู้ผมพูดอย่างนี้นะก็ผมก็ผมก็พูดอย่างเงี้ยแต่ คนที่อื่นพูดที่อื่นผมก็ไม่รู้ว่าเขามาพูดยังไงแล้วมาถามซ้ำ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 บ่อยมากเลย
เขาคำตอบที่ตอบไปช่วงนั้นก็คือ
เหมือนกับผมเป็นคนกวนอ่ะ บอกโอ้โห
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวกวนละ
อ้าวก็คนพิชัยแล้วบอกไม่รู้คนว่าพิชัยพูดภาษาอะไร
เออ เออพูดภาษาเหนือหรือเปล่าไม่อ่าพี่ชัยไม่ใช่นะแต่เออแต่ก็มีภาษาลาวนะเอ๊ะ
ก็มีจีนปนๆ
แต่ก็มีมีจีนปนๆมีภาษาเหนือมีภามีศาลเจ้ามีวัดมีอะไรมากมายผมก็สืบค้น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 ไปเรื่อยๆโอ้ถึงพบว่าอ๋อ พิชัยเนี่ยมันเป็นเมืองหน้าด่าน
คือจากคำถามวันนั้นซึ่งเราตอบไม่ได้เหมือนกันเราตอบไม่ถูกเหมือนกันทำให้คุณเก่งเองกลับมา
ครับ ใช่ใช่ ใช่ ฮะ
สืบค้นซิว่าทำไมมันเมืองที่เราอยู่เนี่ยมันมีความแตกต่างเยอะขนาดนี้
ใช่
มันมีที่มาที่ไปจากอะไร ทำไมมันไม่เหมือนกรุงเทพ
ฮะ
ทำไมมันไม่เหมือนภาคใต้ไปเลย
ใช่
มันไม่เหมือนอีสานไปเลย
ใช่ใช่
มันเกิดอะไรขึ้นกับอำเภอที่เราอยู่
ใช่
ย้อนกลับไปศึกษาประวัติศาสตร์
ใช่ย้อนกลับไปจาก
อย่างจริงจังเลยไหมคะ
ก็ก็ค่อนข้างจริงจังครับจากเป็นคนที่ว่า
อืม
คือผมฝึกทักษะในเรื่องการเขียนรูป
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเขียนตั้งหน้าตั้งตาเขียนอย่างเดียวประวัติศาสตร์ก็ไม่เป็นไรก็ปล่อยมันไปแต่จากความสงสัยไงครับแล้วก็คำถาม
ค่ะ จากความสงสัย
มาเยอะมากเลยผมว่า
ค่ะ
เอาเอาละงั้นตามหา
ค่ะ
ว่าเอาทำไมถึงเป็นอย่างนี้ไปถามผู้ใหญ่ก็บอกไม่รู้ก็พูดกันมาอย่างนี้ก็ตั้งนานละ
คือกลับไปถามคนเฒ่าคนแก่
อ่าไปถามก็ไม่รู้ก็ไม่ได้คำตอบ
ก็ไม่ได้คำตอบเหมือนกัน ค่ะ
ผมก็เลยเอาละงั้นก็อ่านอ๋อจนสุดท้ายก็พบว่าพิชัยเนี่ยมันเป็นเมืองหน้าด่านของของสยาม
อืม
ของสยามก่อนที่จะ
สยามประเทศก่อนจะเป็นประเทศไทย
อ่า ก่อนจะเป็นประเทศไทยเมื่อก่อนมันจะเป็นอาณาจักรแต่ละที่แต่ละที่
ค่ะ ค่ะ
พอมาเป็นเมืองหน้าด่านเนี่ยปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
คำว่าหน้าด่านเนี่ยอย่างในบางที่อย่างใน
ค่ะ
ตรงกันข้ามเขาเรียกว่ากองคอกองโคอย่างบ้านผมเนี่ยตรงกองโคที่ถ้าในรูปเนี่ยจะเห็นเป็นรูปช้างตรงนั้นนะครับอันนั้นคือคือโลโก้
อือฮึ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือในฝั่งหนึ่งอะกองโคเนี่ยมันจะเป็นพูดในเรื่องของภาษาลาวภาษาอะไรเสร็จปุ๊บพอข้ามไปเดินทางไปอีกสักไม่กี่กิโลก็ยังพูดลาวแบบสำเนียงแบบลาวเวียงจันทร์เพราะผมเคยไปเวียงจันทร์มาก็เขาก็ยังพูดเหมือนเหมือนกัน
อือฮะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยอ่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผมถึงรู้ว่าอ๋อเขาเคยเป็นอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเฉลยศึก
เฉลยสงครามเฉลยศึก
ถูกต้อนมา
สมัยเมื่อสมัยก่อนที่มีการต่อสู้กัน
ครับ
ผู้ที่แพ้ก็จะถูกต้อนเฉลยมา
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีการทั้งอพยพมาด้วยความสมัครใจ
อ๋อค่ะ
อ่ะฮะแล้วก็ถูกต้อนมาเป็นเฉลยก็กองโคนี่ก็คือโคก็รู้อยู่แล้วก็คือให้ไปเลี้ยงวัว
ค่ะ คือต้อนกว่าต้อนเอาคนลาว
อ่ะฮะ
คนลาวเวียงจันทน์นี่เลยล่ะ
ครับ
กว่าต้อนมาเป็นเป็นคนเลี้ยงวัว
ครับ
อยู่ในแผ่นดินสยามประเทศ
อ่าอยู่ในหน้าด่านของสยามตอนนั้นน่ะ
ซึ่งก็คืออำเภอพิชัย
ใช่
เขาก็เลยตั้งกันเป็นชุมชน
ใช่ตั้งกันเป็นชุมชนก็คือมันจะมีที่พิชัยเนี่ยมันจะมีเอ่อกองโคมีโรงหม้อมีบ้านหม้อโรงม้าหัว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ